ข้าวสีชมพูถ้วยนี้อาจเปลี่ยนวิธีการกินของชาวโลกในอนาคตอันใกล้ ทีมนักวิจัยจากเกาหลีใต้คิดค้นข้าวลูกผสม ที่จะให้ทั้งโปรตีนและลดการปล่อยคาร์บอนไปพร้อมๆกัน ด้วยการเพาะเลี้ยงเซลล์เนื้อวัวลงในเมล็ดข้าว เพื่อให้ได้ข้าวลูกผสมที่เต็มไปด้วยสารอาหารและรสชาติดี ทั้งยังเป็นแหล่งโปรตีนที่ทุกคนเอื้อมถึง
이건 그 냥 일반적인 세포.
สำหรับขั้นตอนการทำข้าวลูกผสมนั้น ทีมวิจัยเริ่มด้วยการเคลือบเมล็ดข้าวด้วยเจลาตินจากปลา เพื่อให้เซลล์เนื้อวัวยึดเกาะได้ง่าย จากนั้นใส่กล้ามเนื้อของวัวและสเต็มเซลล์จากไขมันลงในเมล็ดข้าว แล้วเพาะเลี้ยงในจานเพาะเชื้อ 11 วัน
쌀을 생각해 보시면 뭔가 이렇게 물을 머금는 것처럼 구조들이 이렇게 약간 porous한 구조거든요. 그래서 그러다 보니까 내부까지 침출도 정말 잘하는 거예요. 그래서 내부에서 밖에까지 세포들이 정말 골고루 잘 자랄 수 있는 최적의 구조인 거예요.
ข้าวลูกผสมนี้มีโปรตีนมากกว่าข้าวปกติ 8% ไขมันมากกว่าข้าวปกติ 7% ทีมวิจัยมีแผนจำหน่ายข้าวลูกผสมนี้ในเชิงพาณิชย์ในอนาคต สนนราคากิโลกรัมละประมาณ 2.23 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 80 บาท 50 สตางค์ แม้ว่ากระบวนการทั้งหมดยังใช้เวลานาน แต่ทีมของฮงหวังว่าข้าวลูกผสมนี้จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเป็นแหล่งโปรตีนทางเลือกชั้นดี โดยไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์